สวัสดีค่ะ ประเพณีตักบาตรเทโว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ตรงกับวันที่เท่าไหร่ ประเพณีตักบาตรเทโวของทุกปี จะมีขึ้นหลังจากวันออกพรรษาหนึ่งวัน คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ประเพณีตักบาตรเทโว จะตรงกับวันอังคารที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ การตักบาตรเทโว เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ ตักบาตรเทโว หรือเรียกว่าการตักบาตรเทโวโลหณะ ซึ่งคำว่าเทโวย่อมาจากเทโวโลหณะ แปลว่า การเสด็จจากเทวโลก การตักบาตรเทโวจึงเป็นการระลึกถึงวันที่พระพุทธองค์เสด็จกลับจากการโปรดพระพุทธมารดาในเทวโลกค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะว่าที่มาของตักบาตรเทโว หรือตักบาตรเทโวโลหณะมีที่มาอย่างไรค่ะ ตักบาตรเทโว หรือตักบาตรเทโวโลหณะ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในเวลาเช้าของวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด หลังจากที่พระองค์ทรงจำพรรษาที่นั่นเป็นเวลาสามเดือน ความสำคัญของวันเทโวโรหณะ เป็นวันที่มีการทำบุญตักบาตรที่พิเศษวันหนึ่งค่ะ กล่าวคือ ในพรรษาหนึ่งของพระพุทธเจ้า ได้เสด็จไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ทรงแสดงพระอภิธรรมโปรดพระมารดา ทรงจำพรรษาที่นั่น ครั้นเมื่อถึงเวลาออกพรรษา ก็ทรงเสด็จลงจากเทวโลกมายังโลกมนุษย์ โดยเสด็จลงที่เมืองสังกัสสะ ใกล้เมืองพาราณสี เมื่อชาวเมืองทราบข่าว ก็พากันไปทำบุญตักบาตรพระพุทธเจ้า เป็นการรับเสด็จพระพุทธองค์ด้วย กล่าวกันว่า ในวันเทโวโรหณะ ได้เกิดเหตุอัศจรรย์ คือ เทวดา มนุษย์ และสัตว์นรก ต่างมองเห็นซึ่งกันและกัน จึงเรียกวันนี้อีกชื่อหนึ่งว่า วันพระเจ้าเปิดโลก คือวันเปิดให้เห็นกันทั้งสามโลกนั่นเองค่ะ และเมื่อถึงวันตักบาตรเทโว พุทธศาสนิกชนนิยมไปทำบุญตักบาตรกันที่วัดค่ะ ของที่ต้องเตรียมไปทำบุญขึ้นอยู่กับแต่ละท้องที่ หรือขึ้นอยู่กับวัดแต่ละวัด เช่น เตรียมอาหารคาว อาหารหวานไปทำบุญในตอนเช้า และอาหารที่นิยมใช้ตักบาตรเป็นพิเศษในวันนี้ คือข้าวต้มมัด และข้าวต้มลูกโยน วัดบางวัดอาจจะจำลองสถานการณ์วันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลกชั้นดาวดึงส์ คือประชาชนจะนั่งหรือยืนสองฝั่งทางลงจากอุโบสถหรือศาลา ให้พระสงฆ์เดินเข้าแถวเรียงลำดับรับบาตรตรงกลาง โดยมีมัคคทายกเดินอัญเชิญพระพุทธรูปนำหน้าแถวพระสงฆ์ หลังจากตักบาตรแล้ว มีการฟังธรรม อาราธนาศีล สมาทานศีล รักษาศีล ทำสมาธิตามโอกาส เพื่อให้จิตใจบริสุทธิ์ผ่องใส หลังจากนั้นก็แผ่เมตตาและกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับ และสรรพสัตว์ค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปทำบุญในวันตักบาตรเทโว ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันด้วยนะคะ ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ วันตักบาตรเทโวจะตรงกับวันอังคารที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ